ในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ยนะ ในสิ่งที่ควรจะต้อง ทำก็คือ ตั้งเป้าหมาย ให้กับชีวิตเอาไว้นะ เป้าหมายของชาวพุทธจริงก็คือการ ดับทุกข์โดยสิ้นเชิงนะ มันจะมีช่วงวิกฤต นะวัยกลางคน ระวังเรื่องนี้นะ นะ พอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยถ้า ถ้ายังเป็นหนุ่มสาวอยู่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะ แต่พอถึงวัยกลางคนแล้วจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า ไอ้ที่ทำมาทั้งหมดนี่มันมันใช่ไหมมันใช่คำตอบสำหรับชีวิตไหม นะอย่างเช่น นะตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็คิดว่าจะต้องทำงานมีเงิน มีครอบครัวสร้างฐานะอะไร นะพอถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่ ความสุขที่แท้จริงที่เราปรารถนา นะ ต่อให้ประสบความสำเร็จนะ ต่อให้ร่ำรวยนะต่อให้มีครอบครัวอะไรอย่างที่เราตั้งไว้ก็ตามเถอะนะ มันก็จะมีความรู้สึกว่างเปล่าขึ้นมาในใจของเรา นะ วิกฤตแวงคนเนี่ยมันจะทำให้ นะท้อแท้เบื่อหน่ายเบิร์นเอาอย่างเงี้ยนะรู้สึกไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไร นะ ทีนี้มันจะเคว้งคว้างแล้ว นะไม่รู้จะเอาไงกับชีวิตดีนะ นะ ยิ่งพอเราอายุมากขึ้นเนี่ย มันจะเริ่มมี ญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายาย คนที่เราเคารพรักหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมรุ่นที่เริ่มทยอยจากไปทีละคนสองคน นะ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพนะที่จะตามมาแล้ว นะ สุขภาพสุขภาพมาจากคำว่า นะ สุขภาวะนั่นแหละภาวะแห่งความสุขนะ มันเริ่มจะถอยห่างไปเรื่อยๆนะ เริ่มมีโรคโน้นโรคนี้ตามมาแล้วทีนี้ นะ แม้กระทั่งชีวิตคู่ที่ ใหม่ๆก็รักกันดีแต่พออยู่ด้วยกันนานๆเข้าก็ชักเบื่อหน่ายแล้วทีนี้ นะเบื่อหน่ายพฤติกรรมของคนใกล้ตัวอย่างนี้นะ นะ เรื่องที่ผู้ชายก็บ้างานเกินไปจนกระทั่งมีเวลาให้กับครอบครัว นะมันเริ่มห่างออกจากกันไปเรื่อยๆแม้จะอยู่บ้านเดียวกันนอนอยู่บนเตียงเดียวกันก็ตามเถอะ นะเพราะว่าพวกนี้มันจะโผล่ขึ้นมา ในการเจริญภาวนาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะมันจะรู้ มันจะทำให้เรารู้จักยับยั้งชั่งใจนะ นะ ยิ่งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยจะมีความรู้สึกต่างกันอยู่อย่างหนึ่งผู้หญิงก็ต้องการความอบอุ่นในครอบครัว นะไม่ได้ต้องการวีรบุรุษมาจากไหนหรอกนะฮะไม่ได้ต้องการคนเก่งอะไรขนาดนั้น นะ ก็มีเวลากับครอบครัวกินข้าวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยนะแต่พอ นะต่างคนต่างเติบโตขึ้นมาก็จะเริ่ม ห่างออกจากกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะ นะ จะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายความรู้สึก ทุกข์รู้สึกวิตกกังวลอะไรพวกนี้จะค่อยๆโผล่มาทยอยมา เสนอหน้ามาให้เราได้เรียนรู้นะ ทีนี้คนที่ไม่ได้ฝึกสติเอาไว้เนี่ยนะมันจะไม่รู้วิธีการที่จะเรียนรู้นะ มันมีแต่จมหลงไปใน อารมณ์พวกนั้น นะ หลายคนก็มีความรู้สึกว่าอยากจะมาบวชนะ เดี๋ยวก็บวชไม่ได้นะ ไหนจะลูกไหนจะเมีย นะไหนจะ ธุรกิจอะไรที่ทำเอาไว้อย่างเงี้ยนะ นะพอมาบวชเข้าจริงๆก็ เป็นห่วงวิตกกังวลวุ่นวายอย่างนั้นนะทีนี้ นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่ เราควรจะต้อง นะฝึกฝนตัวเองเตรียมเอาไว้นะ พอเห็นมาเยอะแล้วนะ แต่ว่าวัดวังหินนี่ นะลูกคนหนูมาบวชกันทั้งนั้นนะเยอะแยะไปหมดนะ นะ หรือบางทีก็เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มาบวชนี่นะ นะแต่ละคนก็ มีความทุกข์กันคนละอย่างนะอยู่ที่ว่าเราให้ค่ากันมากแค่ไหน นะ ความทุกข์ของอีกคนหนึ่งพอเราไปฟังก็จะมีความรู้สึกมันทุกข์ตรงไหนวะจะมีความรู้สึกนั้น ในขณะที่คนหนึ่งไม่มีจะกินแต่อีกคนหนึ่งเนี่ยมันล้นเหลือนะ จนมากเกินไปจนกระทั่งมันรกรุงรังกลายเป็นภาระของชีวิตขึ้นมาเนี่ย นะอย่างนี้ก็เยอะแยะ นะ นะยังเป็นเด็กๆอยู่เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่นี่ก็ ยังวิ่งแสวงหาไปเรื่อยๆนะแสวงหาไขว่คว้าแข่งแย่งแข่งขันกันไปตามเรื่อง นะจนกระทั่งพอถึงจุดหนึ่งก็จะรู้สึกถึงความว่างเปล่าของชีวิตนะ ในที่หาไม่ได้ทั้งชีวิตนี้ไม่มีสาระอะไรเลยบางที นะ เพราะในตัว นะสาระจริงๆเนี่ยถ้าไปดูในพระไตรปิฎกพระเจ้าจะตรัสถึงเรื่องของ ศีลนะศีระสาระนะ สมาธิสาระปัญญาสาระอะไรพวกนี้นะสาระนี่แปลว่าแก่น นะ อย่างเช่นคำว่าสื่อสารอย่างเงี้ยนะ สื่อสารคือสื่อสาระนะ นะพูดถึงแก่นของเรื่องราวนั้นๆอย่างเงี้ยนะ นะแล้วก็การสื่อสาร นะ อันนี้สาระจริงๆที่เราแสวงหาอยู่มันเป็นแก่นของชีวิตจริงๆหรือเปล่า หรือกลวงโบไปหมดนะ ดำเนินชีวิตมาสักระยะหนึ่งเริ่มรู้สึกชีวิตมันยิ่งกลวงหนักเข้าไปใหญ่หาหาอะไรเป็นแก่นสารของชีวิตไม่ได้เลยอย่างเงี้ยนะ นะมันจะรู้สึกไงขึ้นมา เราจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมพระเถระหลายรูปนะ เรียนจบก็สูงนะ ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เป็นพระครูเป็นเจ้าคุณอะไรทั้งวันวันหนึ่งก็ลาสิกขาอย่างเงี้ย ก็มีความรู้สึกอย่างเดียวกันนะไม่ได้แตกแตกต่างจากฆราวาสญาติโยมแล้วนะ ทีนี้ถ้ามีการภาวนาอยู่บ้างก็จะรู้สึกได้ว่าเออ ทุกครั้งที่มันมีความทุกข์ความเครียดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันรู้วิธีการจัดการ จัดการบริหารความทุกข์ของตัวเองที่มันกำลังเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยนะ นะ ไม่งั้นเราคงไม่เห็น บรรดา เซเลบทั้งหลายฆ่าตัวตาย นะ ทั้งที่ดังมีเงินใช้ นะมีคนรู้จักชื่นชม นะ แต่ทำไมตัวเองต้องได้ทุกข์อะไรขนาดนั้นอย่างนี้นะ นะแล้วลูกเศรษฐีบางคนที่หาความสุขในชีวิตไม่ได้อะไร เยอะแยะไปหมด บางคนก็หาวิธีการอย่างอื่นด้วยการไปเที่ยว ผลาญเงินเล่น ช้อปปิ้ง ซื้อสินค้าแบรนด์เนม ไปเที่ยวใช้ชีวิตสุรุ่ยสุร่าย นะแต่ใช้ชีวิตยังไงก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิมเนี่ยเห็นถึงความว่างเปล่าอย่างเงี้ยนะ นะเพราะฉะนั้นระวัง เรื่องพวกนี้ยังไงเราทุกคนก็ต้องเจอนะ นะใครไม่เจอก็แปลกนะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะ นี่ถ้าเราเริ่มต้นได้เร็วนะ นะเริ่มต้นได้เร็วอย่าแค่ นะ อย่าแค่มาฝึกกันเพื่อหนีทุกข์นะแต่ต้องอยู่ให้เหนือทุกข์ให้ได้ นะเหนือทั้งทุกข์เหนือทั้งสุขนั่นแหละถ้าจะว่าไปแล้วนะ นะ หลายคนเป็นอย่างนั้นนะพอทุกข์ทีก็วิ่งเข้าวัดที นะบางคนก็มาบวชแก้บนเงี้ย นะไม่ได้บวชแก้ทุกข์ให้กับตัวเองเท่าไหร่นะ นะ นี่สังเกตดูได้คนที่เขามีความตั้งใจนะตั้งใจจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ รับผิดชอบตัวเองได้ มีวินัยให้แก่ตัวเอง นะ ไม่ต้องรอให้ใครไปเรียกไปปลุกอะไรเงี้ยหรือต้องคอยให้คนอื่นเขากระตุ้นแต่ มันมีวิริยารัมภะนะความปรารภความเพียรเนี่ยนะ การปรารภความเพียรชาคริยานุโยค นะ มีความเพียรเป็นเครื่องตื่นอยู่เสมออย่างเงี้ยนะ นะ มีความมานะบากบั่นที่จะ เอาชนะใจตัวเองให้ได้อย่างเงี้ยนะ นะแต่นี่ถ้าเป็นคนประเภทอย่างเงี้ยนะยังไงก็ประสบความสำเร็จ อย่างน้อยก็รู้วิธีการที่จะดับทุกข์ให้กับตัวเองแก้ไขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น นะ ในทางกายภาพนี่เราสังเกตดูแล้วกัน คนที่ไม่เคยตื่นดึกเนี่ยนะสักอาทิตย์หนึ่งมันก็ กลายเป็นเรื่องปกติแล้ว นะ พอถึงเวลามันก็ตื่นของมันเองแล้ว นะแต่ทางจิตใจนี่นะ อยู่ที่ว่าสภาพจิตเราอ่อนแอหรือเข้มแข็งขนาดไหนนะ นะเห็นหลายคนนะบวชเป็นพรรษาก็ยังต้องเรียกกันอยู่ทุกวันนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ นะรับผิดชอบตัวเองไม่ได้ไม่มีวินัยกับชีวิต นะอยากมากูก็มาวันไหนขยันก็คึกคักมาแต่เช้า มาเร็วกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะวันนี้ขี้เกียจกูก็ไม่มาเอาดื้อๆอย่างเงี้ย ดูจากการทำวัดสวดมนต์นี่ก็เห็นแล้วว่าคนประเภทอย่างเงี้ย จะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือเปล่าแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ นะ มีสำนวนหนึ่งในพระไตรปิฎกนะ ที่พระเจ้าตรัสว่า นะ ถ้า เป็นสมณะชั่วนะ นะเป็นฆราวาสก็ชั่วไปด้วยนะท่านใช้คำอย่างนี้นะใช้คำแรงนะ หมายถึงว่าถ้าเป็นพระเอาดีไม่ได้นะ นะเป็นฆราวาสก็ไม่ต้องพูดถึงนะไม่มีทางเอาดีได้ นะ มันเราจึงเห็น นะ พระประเภทที่เป็นกาฝากสังคมเยอะแยะไปหมดนะในสังคมไทยเราเนี่ย นะบวชทำไมก็ไม่รู้เงี้ยนะเล่นๆหัวไปวันหนึ่ง นะบวชแสวงหาลาภสักการะ อยู่ไปวันๆ เพราะว่า ขืนสึกไปก็เอาตัวไม่รอดเนี่ยหลายคนก็เป็นอย่างนั้น นะ อยู่เป็นพระก็เอาดีไม่ได้นะสึกไปก็ เป็นภาระให้กับสังคมอะไรเงี้ย นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีระเบียบวินัยกับชีวิตตัวเองเนี่ยพยายามปรับปรุงพัฒนาตัวเองกระตุ้นตัวเองให้ได้ นะอะไรที่ไม่ดีพยายามสละละวางลงไป อะไรที่เป็นเรื่องดีงามก็พยายามฝึกฝนตัวเองนะ นะ คนชนิดนี้ต่อให้ศึกษาลาเพศไปมีครอบครัวไป สร้างฐานะไปทำอะไรก็แล้วแต่ นะอย่างน้อยก็หาความสุขในชีวิตได้ง่าย กว่าคนอื่นนะอย่าคิดว่า เงินเนี่ยมันจะช่วยซื้อความสุขได้นะมันซื้อความสะดวกได้อยู่แต่ความสุขเนี่ยมันซื้อไม่ได้หรอก นะ ท่านเงินไม่ใช่คำตอบของชีวิตละนะชีวิตที่มันเป็นอิสระอยู่ภายในเนี่ย สภาพจิตที่มันเป็นอิสระอยู่ภายในนะไม่แบกไม่ยึดถือจนเกินเหตุเนี่ยนะ นะแม้จะ ต้องมีความโลภเป็นตัวกระตุ้นในการที่จะทำมาหากินอะไรก็ตามนะ ก็โลภอย่าง อย่างถูกต้องนะเป็นธรรมยะโลภะนะเป็นความโลภที่ประกอบด้วยธรรม นะไม่ใช่ โลภโมโทสันได้จนหน้ามืดตามัว นะ เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขา นะฉ้อโกงลักช่อคอร์รัปชันอะไรพวกนี้นะ นะโดยวิธีการสารพัดที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เยอะแยะไปหมด นะ คนชนิดเนี่ยมันเหมือนมีชนักติดหลังอยู่ มีเหล็กเสียบหลังอยู่เงี้ยนะ นะมันระแวงไปหมดนะ นะมันจะไม่มีความภาคภูมิใจในชีวิตตัวเองนะ มันมีแต่มูลค่าแต่มันไร้คุณค่า นะพออายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยสังเกตเห็นได้เลยว่า นะเป็นชีวิตที่หาความสงบสุขไม่ได้ต่อให้มีเงินล้นฟ้าขนาดไหนก็ช่าง นะ แต่ทำไมหลายคนมีชีวิตเรียบง่ายนะไม่ได้มีอะไรมากมายพออยู่พอกิน นะ ยิ่งอายุมากขึ้นยิ่งมีความมั่นคงทางจิตวิญญาณมากขึ้นนะ มีความสงบเย็นมากขึ้นอย่างเงี้ย นะ เมื่อคืนอ่าน นะ รายงาน ของ ของฝรั่งเรื่องหนึ่งที่เขารวบรวมเอางานวิจัยเป็นหลายร้อยฉบับนะ นะ ทำการวิจัยเรื่องของ นะสุขภาพจิตเนี่ยนะ นะสุขภาพกายสุขภาพจิตนะของคนที่ เชื่อในเรื่องของศาสนาและจิตวิญญาณกับคนที่ไม่เชื่อนะ นะ พอได้บทสรุปออกมาจริงคนที่มีความเชื่อในเรื่องของศาสนา นะมีสุขภาพจิตหรือสุขภาวะที่ดีกว่าคนที่ไม่นับถือนะ นะคนที่ไม่นับถือศาสนาเลยเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งมันจะเคว้งคว้างละ นะ เราจะเห็นเด็กรุ่นใหม่ที่ เชื่อถือในวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อเรื่องของศาสนา นะพอทุกข์ขึ้นมาก็ไปฆ่าตัวตายเยอะแยะไปหมดหรือมีอาการซึมเศร้า นะในขณะที่คนที่เชื่อในเรื่องของศาสนานะ ไม่ใช่แค่เชื่ออย่างเดียวนะลงมือฝึกฝน ปฏิบัติตนนะไม่จะเจอความทุกข์ในลักษณะเดียวกันนะแต่ก็สามารถที่จะนะ แก้ไขจัดการตัวเองได้ นะ ในเรื่องของสุขภาพจิตพวกนี้นะ นะ ได้ดีกว่าคือรับมือความทุกข์ทั้งหลายได้ดีกว่า นะ แต่ว่าศาสนาในความหมายงี้ไม่ใช่ แค่เรื่องพิธีกรรมนะต้องเข้าไปถึงแก่นของศาสนาจริงๆนะ นะเรื่องของศีลสมาธิปัญญานะเรื่องของไตรลักษณ์เรื่องของอะไรพวกนี้ที่เป็นตัวหลักและเป็นตัวแก่นของศาสนาจริงๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าถึงได้ก็แปลว่า นะ มันจะทำให้ มีการเติบโตทางจิตวิญญาณเกิดขึ้นภายในใจของเราอ่ะ มันจะค่อยเจริญงอกงามมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ นะ เพราะฉะนั้นค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปนะ พูดมาเยอะแล้วนะเรื่องของการเจริญสติเนี่ยนะ นะเหลือแค่ว่า ลงมือฝึกแค่นั้นแหละนะเรา ญาติโยมส่วนมากที่สนใจเรื่องนี้ก็ฟังกันมาเยอะแล้วนะอ่านกันมาเยอะแล้ว ก็เหลือแค่ลงมือฝึกให้มันต่อเนื่องแค่นั้นเอง นะถ้าเราสามารถฝึกให้มันต่อเนื่องได้นะมันจะค่อยๆนะค่อยๆเข้าใจชีวิตมากขึ้นเองนะ นะ อ่ะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน